เทศบาลนครแม่สอดประชุมร่วมสำนักงานพัฒนาสังคมจังหวัดตากผ่านระบบทางไกลในการดำเนินการช่วยเหลือประชาชนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นค่ะ
ว่าที่ร้อยตรีประเสริฐปวงละครนายกเทศมนตรีนำส่วนราชการเทศบาลนครแม่สอดประชุมร่วมกับสำนักงานพัฒนาสังคมจังหวัดตากผ่านระบบทางไกลวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ที่ห้องประชุมศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิตและส่งเสริมอาชีพผู้สูงอายุชั้นสามสำนักงานเทศบาลนครแม่สอดโดยมีรองนายกเทศมนตรีเลขานุการนายกที่ปรึกษานายกสมาชิกสภาเทศบาลนครแม่สอดปลัดเทศบาลผู้อำนวยการหัวหน้าส่วนราชการและพนักงานเทศบาลนครแม่สอดเข้าร่วมการประชุมโดยมีข้อราชการหารือในที่ประชุมประกอบไปด้วยคำสั่งเทศบาลนครแม่สอดที่ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบสองทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เรื่องแต่งตั้งคณะกรรมการช่วยเหลือประชาชนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเทศบาลนครแม่สอดเรื่องคำสั่งเทศบาลนครแม่สอดที่ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ดทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เรื่องแต่งตั้งคณะกรรมการกลั่นกรองผู้ยื่นคำร้องต่อคณะกรรมการช่วยเหลือประชาชนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเทศบาลนครแม่สอดเรื่องการแจ้งรายงานผลการประชุมคณะกรรมการกลั่นกรองผู้ยื่นคำร้องต่อคณะกรรมการช่วยเหลือประชาชนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเทศบาลนครแม่สอดเรื่องที่เสนอเพื่อพิจารณาถึงการดำเนินงานช่วยเหลือประชาชนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเทศบาลนครแม่สอดในด้านการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตด้านการช่วยเหลือผู้ประสบภัยสาธารณะหรือภัยพิบัติฉุกเฉินกรณีโคกระบือตายเนื่องจากโรคระบาดด้านการช่วยเหลือประชาชนด้านการป้องกันและระงับโรคติดต่อและเรื่องอื่นๆ